วันนี้เราไปรับประทานอาหารที่ร้านถูกและดีสาขาอาคารปาร์คสีลมกันครับ ซึ่งร้านถูกและดีนี้นะครับจะตั้งอยู่ที่ชั้น บี หนึ่ง หรือว่าชั้นใต้ดินของอาคารปาร์คสีลม ส่วนบรรยากาศจะเป็นยังไง ก่อนรับชมขอคนละหนึ่งไลค์และอย่าลืมกดติดตามช่องแทนเดย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแทนด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลย
อันนี้ชั้นอะไร G แล้วลงไป บี หนึ่ง
หากเราเดินเชื่อมจากตัวของ บี ที เอส นะครับเข้าสู่ตัวอาคารของปาร์คสีลม ชั้นนั้นคือชั้น L นะครับ เราจะต้องลงบันไดเลื่อนมา สอง ชั้นก็คือชั้น บี หนึ่ง จะบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่แทนกับคุณแม่มาที่อาคารปาร์คสีลม ร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยครับ แล้วก็อาคารเนี่ยโอ่งโถงกว้างใหญ่มากเลยทีเดียว
ถึงตีสอง
นี่ร้านอะไร
ลามยอน
ลำยอน
ถึงตีสอง
เปิดถึงตีสอง
อืม ต้องเข้าไปข้างในเหรอว่าไม่จำเป็น ไม่บอกทำไมแบบเราจะเรา อันนี้อะไร กินเจที่ไม่จำเป็น กินเจที่ไม่จำเป็น
ร้านอาหารมังสวิรัติ
อันนี้ซูเปอร์
ก็ foodland ใช่ไหมล่ะ
อ้าว
เนี่ย foodland มันต้องอยู่ใน
เราต้องเข้าไปไหน
foodland นั่นแหละ
อ้าวเหรอจริงเหรอเราต้องเข้าไปเหรอ
หรือว่าอยู่ข้างนอก
อืม เข้าไปไงล่ะ เข้าไปไง เข้าไป เข้าทางนี้ได้ไหม
นี่ปะ
ยังต้องเดินไป คือทางไหนอะ นู่นน่าจะอยู่ทางนู้นเราเข้าผิดด้านแน่เลยมันต้องอยู่อีกด้านหนึ่งใช้เดาแน่
แบบ
ซูเปอร์เขาใหญ่มากอะของเยอะ
ไม่อันนี้ใหญ่กว่าที่พระรามสองที่เราไปเดิน
แล้วก็ใช่จริงๆครับอย่างที่คุณแม่บอกเลยว่าแทนกับคุณแม่เดินผิดฝั่งครับดันไปเดินทะลุเข้า foodland ซะงั้นจะบอกว่าร้านอาหารถูกและดีกับ foodland นี่มันตั้งติดกันเลยนะครับผมซึ่งจริงๆเขามีทางเข้าเฉพาะของเขาเลยคือไม่จำเป็นจะต้องมาเดินทะลุซุปเปอร์ foodland เหมือนแทนกับคุณแม่ก็ได้นะครับผมและจะบอกว่าจริงๆร้านอาหารถูกและดีเนี่ยแทนเนี่ยรู้จักครั้งแรกก็พี่แจ็คนี่แหละครับพี่แจ็คสันหวังที่มารีวิวว่าข้าวผัดอเมริกันอร่อยมากๆและนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยครับที่แทนจะได้มีโอกาสได้ชิม อ่าข้าวผัดอเมริกันตามพี่แจ็คนะครับ ก็อยากรู้เหมือนกันครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง จะอร่อยเหมือนที่พี่แจ็คสันหวังได้กล่าวเอาไว้หรือเปล่า
ที่พี่แจ็คมากินเนี่ย
ข้าวอบ ข้าวอบ แบบจีนข้าวผัดอเมริกัน ข้าวผัดอเมริกันร้อยยี่สิบเก้า ข้าวผัดอเมริกันร้อยยี่สิบเก้า แล้วก็
เดี๋ยวฉันดูมาว่าเขามีข้าวแบบผัดเม็ดมะม่วงไก่ผัดเม็ดมะม่วง
ที่ แปดสิบเก้า ยากิโซบะ ร้อยสี่สิบเก้า ข้าวอันนี้ ข้าวแกงกะหรี่ไส้กรอกกับ กับไข่นึ่งข้าวแกงกะหรี่หมูทอด สงสัยกินอาหารอังกฤษแน่เลยข้าวกะเพรา
หึ
<laughs> ข้าวกะเพรา ผัดพริกขิงโปรตีนเกษตรอ๋ออันนี้มันนี่
มันน่า
โปรตีน
ไม่หมายถึงเขาเป็นมีให้เลือกเป็นแบบไอ้นั่นด้วยไง อืม
กล้วยกุ้ง หมดแล้วอะ หมดแล้วอะ ไปไปสั่งเอาลูก
ขอบคุณครับ โอ้ ข้าวผัด อเมริกัน แบบของแม่
หืม
ของแม่นี่กะเพราไก่
อะไรลูกเดี๋ยวจะเอาอะไร